ปรับสมดุลลำไส้ด้วยวัตถุดิบแค่ 2 อย่างนี้ สำหรับใครที่มีปัญหาขับถ่ายยาก อยากปรับสมดุลลำไส้นะคะ วันนี้แพทขอแนะนำเมนู
โยเกิร์ตโฮมเมด
ค่ะ ซึ่งการทานโยเกิร์ตแบบได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ จะแนะนำเป็นรสธรรมชาติค่ะ แต่โยเกิร์ตตามท้องตลาดนะคะ เขามักจะผสมน้ำตาลทรายเพื่อให้รสชาติทานได้ง่ายขึ้นค่ะ
วันนี้เราจะทำโยเกิร์ตโฮมเมดนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่ 2 อย่าง
ไม่มีน้ำตาลแถมทำง่ายนิดเดียว อยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะนำนมผสมกับโยเกิร์ตนะคะ จากนั้นกรองผ่านกระชอนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเอาไปเข้าหม้ออัดแรงดันค่ะ ก่อนเลือกโปรแกรมนะคะ เราจะกดปุ่มไล่แรงดันออกก่อนนะคะ เลือกไปที่โปรแกรมโยเกิร์ตนะคะ ปรับเวลาเป็น 6 ชั่วโมงค่ะ อุณหภูมินะคะจะใช้ 42 องศา กดปุ่ม start
6 hours later.
โยเกิร์ตที่ได้จากหม้ออัดแรงดันเครื่องนี้เนื้อเนียนนุ่มทำได้ปริมาณมาก ทำง่ายแถมมีประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ
หม้ออัดแรงดันไฟฟ้า 5.6 ลิตร รอมมิลสปาร์เคอร์ ครบจบทุกเมนูอร่อยในเครื่องเดียว อาหารสุกไว เปื่อยนุ่มง่าย ประหยัดไฟกว่า